ฐานยังแข็งยังแกร่งครับ ยังไม่คลอนยังไม่สั่นครับตรันเพชรเมืองไทย
นี่ครับ
เป็นจอมบูจอมลุยอยู่แล้วครับจอมลงทุน วันนี้ลงทุนไปจะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวดูครับ
นี่ครับ
เอาสามเหลี่ยมกรรมการแยกออกมา
ไม่กลัวนะครับ เพชรเมืองไทยไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ นี่ครับโอ้โหยอดทองไทย
เพชรเมืองไทยกระแทกหมัดซ้ายเตะซ้ายยอดทองไทยสาวได้หมัดอัดด้วยเข่าแล้วครับ พลิกมา จังหวะออกอาวุธไม่มีกรรมการแยกเข้ามาซะก่อน เริ่มจะเดินถึงตัวเริ่มเบียดใกล้ๆวางแข้งซ้ายพอได้แข้งนี้หมัดซ้าย เอาละครับ
นี่ครับ
ระบบป้องกันตัวของต่อ
อย่าลืมว่าเมืองไทยนี่หัวใจนี่กัน 100% อยู่นะ
พยายามจะเกี่ยวล่าง
นี่ครับ
รวบด้วยหมัดขวาเตะขวาซ้ายมา
นี่ครับ
แม่ จังหวะซ้ายวันนี้ช้ากว่าแล้วครับถีบยันเขาอีก โอ้ ทีมนั้นใครว่าไม่สำคัญมีสุดสิทธิ์จุกได้ครับ กัดฟันเข้าไปบวกด้วยหมัด ก็ยังพลิ้วออกข้างนิดนึง ทำให้เพชรเมืองไทยนี่
โอ้โหครับ
ยังจับทางไม่ถูกนะครับจ้วมาซ้าย
นี่ครับยังยกสี่ครับทำให้เต็มที่ลูกให้มีเสน่ห์ครับ ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีเขื่อนนะ
ครับเกมโปรโมชั่นบ้านเข้าชัยภูมิ เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มาดูความพยายามตรงนี้จะสำเร็จอยู่ตรงไหนครับ ยังคงเดินเข้าหาครับสำหรับทางด้าน เพชรเมืองไทย พยายามจะเกี่ยวแม่
นี่ครับปีเล่นกองรัวยกสุดท้ายครับ แดงยอดทองไทย นะครับก้องกล้ามวยไทยน้ำเงินเพชรเมืองไทยเสียโจชัยภูมิสอไกรเวชครับขอโทษกัน เชิญกำนันพี่ก้อง
ครับก็รอผลการแข่งขันครับ คะแนนไปที่หนึ่งสมศักดิ์ธนสุนไปที่สองอนันตนาทองภูทรหันกลับมาครับไปที่สามครับ อนุ900,000ผลการแข่งขัน ชูมือไปที่นักมวยมุมแดงครับ
นักมวยทั้งคู่ลุกยืนขึ้น และไปยืนตรงกลางนักมวยมุมน้ำเงินยกยืน